ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม พบกับช่องพรานต้นคนตีผึ้งอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราจะมายกยอยกกระดุ้งกันนะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมกันไปพร้อมๆกันครับผม ช่วงนี้มาตึกปลาน้ำแดงครับผม ยกยอยกกระดุ้งปลาน้ำแดง ไปเลยไปดูกัน นี่ครับ นู้นครับนู่นพรานอ๋องครับผมอยู่นู้น พรานอ๋องอยู่ไกลครับผม เลยครับผมน้ำแดงลงครับผม ดูกันครับ นี่ของผมครับผม นี่ก็ได้ปลามาหน่อยหนึ่งนะครับผมเนี่ยนี่ เป็นปลากุ่มครับผม ปลากุ่มกระมังก็มีครับผม นี่ครับ นู่นเลยครับผม มีแต่คนมายกปลาน้ำแดงครับผมวันนี้เดี๋ยวมาชมรับชมของพรานตรงครับผมมันจะได้ปลาด้วยกันหรือเปล่าครับผม ไปดูกันครับ โอ้โดดครับผมโดดแล้วครับผมโอ้โดดแล้ว เห็นแล้วครับผมเห็นครับ ตัวโอ้ สองตัวสามตัวน้อย มาแล้วครับผมหนึ่งครับ โอเค ตึกไปเรื่อยยกไปเรื่อยครับผม นะดูกันต่อครับผม หมาไม่เอ่ยโอ้ตัวแล้วครับผมโดดแล้ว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 หนึ่งตัวโดดแล้วครับผม โอ้ โหสองตัวครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยครับ นี่ครับ ปลาครับผมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เป็นปลากุ่ม ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นปลากุ่มครับผม นี่เลย ยกกันอีกบาทครับผม โอ้รอบนี้ไม่โดนครับรอบสามไม่โดนแล้ว โอเคเรารับชมมาต่อครับผม โอ้โดนครับผม โดนอีกแล้ว ไปเรื่อยๆยกกันไปเรื่อยๆผม ตรงนี้ยกกันเรื่อยๆ ตัวสองตัวน้อยๆ เอารอดูกลางคืนครับผมอีกทีนึงว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหน กลางคืนก็จะเป็นปลาเก้งปลากระมัง ดูกันต่อครับ ยกดู ปลาบอนตัวนานนะ ปลาบอนอยู่นะต่อนากระดุ้งมานะ มาแล้วหนึ่งตัวครับพี่เห็น โอ้ มานี่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลากลุ่มกับปลา ขาวขี้ลำ ไม่รู้ว่าไฟปลาอะไรขึ้นครับผมเป็นเม็ดปลาขึ้นยกเลยครับ เป็นไฟปลาอะไรขึ้น โอ้ไม่มีอะไร ที่เป็นเม็ดขึ้นนะครับพี่น้อง เป็นเม็ดขึ้นตุ่มๆใส่อยู่ใต้ยอใต้กระดุมครับผม เหมือนกันครับผม ดูกันต่อครับ ปลาน้อย ลุยกันต่อครับผม โอ้โดนปลาน้อย ปลาน้อยไหลไม่เอาครับผมปล่อยครับผม ลุยครับ มีอะไรไหมเนี่ยโอ้ยเงียบจอยเลยเงียบแบบโซนเนี่ย จะรับชมกันได้ยาวผม โดนนะครับผม โดนแล้วโดนแล้วโอ้ เห็นไหมในกล้อง กล้องมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราปรับให้ครับผม ก็สักประมาณนี้ โอเคครับ มีกี่ตัวครับผมโอ้เห็นตัวเดียวครับผม ตัวเดียวอรอด ปลาขี้ลามขาวขี้ลามครับผม ลุยครับ เต้นครับผมเต้นละเห็นเต้นละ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 โอ้ยมีกี่ตัวครับมาดู โอ้สองตัวครับผม ผู้ชม มีสองตัวครับท่านผู้ชมครับ สองตัวก็ยังดี พอกลุ่มครับเนี่ย กลุ่มหัวเขียว โอ้ถูกครับผมนี่สามเลยครับผมเตะ เห็นไหม กล้องเห็นหน่อยๆได้แล้ว นี่ครับผม ป่า ไต่น้องดูครับผม ได้ไหมเนี่ย เงียบ โอ้ เงียบครับเนี่ย ดูกันต่อครับผม เต้นแล้วครับผมเต้นแล้ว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 เต้นขนาดไหน โอ้ใครอยู่ครับผม ฮะ อืม จักโตครับพี่น้องกี่โตครับมีกี่โตครับผมโอ้มาแล้วครับผม หมายแรกหมายแรก เสียงถนนเฮ้ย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 พี่น้องเลย นนยกขึ้นเป็นพวกเป็นพวกเป็นพวกเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันอยู่ครับทางนู้น ดูต่อครับท่านผู้ชมดูต่อครับผม มีไหมเนาะมีเงียบ เต้นไหม โอ้ยมีปลากระป๋องตัวเดียวครับ ไม่ยังยาย อ่า ไม่ถูกครับ ไม่ถูกก็ลงไหม โอ้โดนครับผมนี่ครับถูกแล้ว นะ <laughs> ขามสั่น ขากระไรเสือเนี่ย ขากระดุงเสียงอ๋องฮักครับพี่น้องเอ้ยมา เปลี่ยนขากระดุงไหม ครับผมรับชมกันต่อครับ ดูตัวครับท่านผู้ชมครับดูต่อครับ ผ่านมาแล้วบาทนี้ เด่นแดงแดงแดงนะ โอ้เต็มแล้วหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม เต็มแล้วหนึ่งตัวมีกี่ตัวครับเอาเต็มมาแล้วครับผมเต็มมาเรื่อยเรื่อยครับโอ้โห มาแล้ว นี่ครับผม ลุยกันต่อครับ ต่อครับท่านผู้ชมครับ ปลาโดดแล้วครับผม โอ้ปลาอย่างน้อยใหญ่เนาะปลาอย่างน้อยปลาอย่างน้อยปลาข้าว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 โอ้ปลาตองไป <laughs> ไปถามปลาข้าวแล้วปลาตองก่อนน้อง โอ้แต่ปลาตองครับผมตองขาวครับผมเนี่ย เห็นครับ ตองขาว ตัวไซส์กำลังหลับ ดูกันต่อครับ ดูกันต่อครับ โอ้รอบนี้ฟาวครับผม น่าจะฟาวครับผม มีช่วงได้กับไม่ได้ครับผม ลุยต่อครับผม ท่านผู้ชมครับเสียงอ๋อง เป็นพกเป็นพกเลยครับมาโอ้ยตักอยู่2 บาท 3 บาทนะไปแล้วครับผม โอ้ย ไหนโชว์มือโชว์มือหน่อยโชว์มือหน่อยน่ะ โอ้ เสียงอ๋องจัดแล้วครับผม นี่ครับ ดุง ของชาวบ้านของเราครับผม หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานครับผม หากินแบบ ช่วงฤดูน้ำหลากครับผม นี่ครับ ยกยอยกกระดุ้งกันครับผมนู่นครับผมมันกระไดครับผม ขึ้นเป็นพกเป็นพกครับผม โอเคครับผม ดูของเรากันต่อครับผม โอ้ของเสียงอ๋องติดเอาติดเอาครับผมมาดูของเราครับผม ของเราเป็นไงครับของเราเป็นไงบ้างเงียบจ้อยเอ็ม มิดจีดีแสดงว่าปลายังมาไม่ถึงครับผม แสดงปลายังมาไม่ถึงครับ กายครับน้องเด้อปลา บ่อนบุ๊บ นี่ติดกายแล้วไปเนาะตัวตุบตับตุบตับบัดนี้เอา ไปเนาะ โอ้ โอ้ปลาตองครับ <laughs> ถามว่าข้าวถามว่าข้าว <laughs> ในตัวผมปลาตอง ดูนะยักษ์ผม เต้นครับเราเต้นละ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  โอ้เกือบเปิดกล้องไม่ทันครับผม เต้นละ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 โอ้ย มาไงปลาสะแยงไม่ปลาสะแยงมาผม ไปครับพี่น้องทำให้ดู นี่ครับผม โอ้นะครับผมโอ้เป็นปกเป็นปกครับผม ของก็เต็มครับผม นุ่งก็ปกขึ้นปกขึ้นนะผมนุ่งครับผมไกลๆนู่นครับผม โอ้ ไปดูอีกหลวงนึงกำลังขึ้นครับผมได้เปล่า ขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ไม่มีครับผม แต่ลุ้นของเราครับผมตอนนี้ นี่ครับ โอ้เต้นละเต้นละเต้นละโอ้เต้นละ เป็นไง เต้นแล้วครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> จบปริญญาไอ้ตัวเต้นออก ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ดูกันต่อครับ โอ้เต้นแล้วครับผมเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วอีกตัวครับโอ้ พอได้ครับผมพอได้ครับ ดูกันต่อครับ โอ้ มาครับ แม่ใหญ่อย่างเงี้ย รุ่นนี้จะติดมองหานะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะรอดูกลางคืนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้ก็ถ่ายกลางวันให้ดูก่อนครับผม เดี๋ยวกลางคืนผมจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับผม นี่กับบรรยากาศครับผม ตอนเย็นๆครับผม เดี๋ยวกลางคืนผมจะถ่ายให้อีกรอบหนึ่งครับผม อีกคลิปหนึ่ง ไม่ใช่อีกรอบหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งนะครับผม นี่ก็พอได้ปลาครับผม นี่ครับปลาครับ ปลาพอได้ครับผม ครับ เดี๋ยวเจอกันกลางคืนอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องฝากลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ